Every day.
โอ้มีแก้วก็โยน มีแก้วเขาเล่นกันอย่างนี้บังกูทำไมเนี่ย ดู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 ปั๊บ โอ้ เออดูวัยรุ่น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  วัยรุ่นเขายิงกันอย่าง วู้ ยูฮู ดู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 ยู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 ไม่อยู่
โอ้เย่
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
I will drink 60. Let's go.
ไปเลยพี่โตตื้อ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 เฮ้ย ไอ้สัส อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอา what
What the fuck?
อะไร what เจ็ด มึงจะยิงตาทำไมวิ่งไปลัดยิงมันเลย bro โอ้โห my god
Satu, let's go. You go, you have ulti, but you don't use. Stupid. What are you thinking?
Shut up, motherfucker.
Shut up, motherfucker.
Oh yeah.
ว่ามาฆ่ากูเหรอฮะ
เออ
เจ๊
รอให้โอเมนยิงก็ว่า
ลอยโอหลังนะ
อ๋อไม่เอ็ดกู ยิงไม่ทัน โอ้ยเจ็ดไม่เทียบว่ะ เข้าไปได้ โอ้ว้าว
เฮียตะโกนเลย ตะโกนเลย
เจ็ดหมดแล้ว
Finn.
Yeah?
Get the ace.
No.
Why?
เออ
Come on, man, get the ace. You can do this.
เดี๋ยว we have to ไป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 ต้นมันอยู่นี่มันอยู่ขวานี่
Phoenix, Phoenix.
วาร์ปอยู่ขวามือแน่เลย
You must get the ace. Whoa, Phoenix.
Go bro.
Reyna, go, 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 plant the bomb. Reyna.
Woohoo, จุกรุ
ไม่ได้อยากเป็นซูเปอร์แมน
Spike planted.
จริงด้วยเท่ว่ะ
รูปหล่ออ้าวโอเคโอเค
ประตูยังปิดได้อยู่ มาแล้ว
มันเสียไปอยู่ตรงไหนวะ
น่าจะขึ้นเฮเว่น รอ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  ยังหามึงอยู่เลย
อะไรเนี่ย
เอ
โอ้ยเหี้ยเป็นกองทัพเลยนี่มันกองทัพญี่ปุ่นรามัน
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ระวังเจ็ต
เราใช่ไหมว่าได้ยินเสียงถูกแล้วเออบิมมันเจ็บมากเลยบิมมันลบ120อ่ะ
เหี้ย
บอมดับ bomb drop bomb drop bomb drop
ไอ้นี่มันยั่วโมโหว่ะไอ้เนี่ย ยั่วดิ
บอมดับไนโอ
ปึ๊บ อุ้ย
ไปเลยฮันโต้
นี่ไง
อ้าวสัตว์
ไม่ได้
เฮ้ยไอวิวไอเหี้ยเลน่ามันไม่
ไอ้มันมีแวนดอลอยู่ในไซน์นะเว้ยเมื่อกี้ไอ้ไม่เป็นไรเองมันไม่จำเป็นสำหรับเอง
อุ้ย
ยาย
เฮ้ยมีสเปกเตอร์วิวเห็นปะเห็นอะไร
รู้จักว่าปืนคนตายเมียถัน
อุ้ยทำไรอ่ะ
โอ้โหก็
มันมาแซวหน้าวีวี
พาน
พ่อมึงตายแน่มึงทงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย วางหน่อยไม่ได้ พี่เห็นการฟิกกำแพงมาเมื่อกี้
ไม่มึงทำอะไรบอกกูก่อน
เขาฟิกหลอกไปทางไง
ทำอะไร
อะไรอ่ะพี่ไม่เห็นเลยหน้ามันโลกเหรอโอเคอุ้ยกำแพงไปไหนวะตกใจตกใจ
อุ้ยอุ้ยทำอะไรอ่ะ
อะไรทุกคน
โอ้ย80เอาให้เกตหน่อย
ขอโทษนะที่โดนมาติดมุมอยู่ตรงนี้
พี่ไม่โดนได้ไง
ตอนนี้โลโลโลแบบ
อุ้ย เดี๋ยวละยิงโดนนะเรื่องไหนยิงโดนนะ
อุปะ
อยู่นี่หมดเลยกล้าอยู่
เฮ้ย พี่เก่งจังอ่ะ
โอ้เจ้าปืน
เฮ้ยขอเอ็ดหน่อย
ไปอยู่นู่นกระเด็น
ไป
เดี๋ยวพี่ไปรอ
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
โอ้ว้าวตัวเองไปไหนจ้าโอ้ วันผมทำไมพี่รัน
เดี๋ยวพี่ยิงมันพี่
วู้
เออ
เฮ้ย
ตื่นดิอันนี้กูตบมึงเนี่ย
ไอ้สัตว์
โอ้ย อุ้ย เกินไปอะดิเกินไปอะดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเซต
3 2 1ปุ๊บ
เอาจังอ่ะ ดีนะวิ่งมันเจ็บ
รอจริง
ๆโอ้เกินไปอะดิ
เฮ้ย
สวย
แต่เราอะ
สวย
ๆเหนื่อยวะ
สวย
โดบ กูเลยทัน
ทัน
ส
วยมาก
นี่โดนแม่งโหดจัดอะ
เฮียแล้วเนี่ย
โอ้ยสุดยอดโอ้ยสุดยอด
โอ้ยนิก
report
โอ้ลุง พิมอยู่ไอ้ใส่อะ
ตายแล้วตายแล้วบินตาย
แล้วตายแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
เดี๋ยวมีฮิวดู แป๊บนึง
ไม่รู้บิมไหน ไม่ใช่บิมตายแล้ว
บิมตายแล้ว
ทีตัวนึงเลยน่าอยู่ข้างบนเมื่อกี้ล่าสุด
เดี๋ยวนะคุณนิกฮัลโหล
พันแขนอยู่พันแขนอยู่
ข้างบน
ข้างบนแล้วก็
ใช่
สกิน
อยู่
โอ้มาแล้ว
ไม่ใช่เลย AFK เพราะเห็นได้แฟน
ใช่แล้วผมชุบคุณ ผมอุตส่าห์ชุบคุณเลยนะ
ขึ้นข้างบนไม่ได้นะเว้ย
ที่ทำวันนี้วันแม่อ่ะฮะแล้วยังไง อุ้ย
อุ้ย
เหี้ย ได้เฉยอุ้ยการแปดนี้
มันปิดอ่ะ
ตัวนี้กลาง
นี่94น่าจะฮิวไปแล้ว
อ้าวยังอยู่นู่นอีกเกิดเนี่ยแล้วผมได้ยินเสียงตีนใครเร็วตัว
นี่ ได้อยู่
มันจะเห็นกูไหมคิดว่า
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่รู้
เก่ง EF สนุกที่สุด รอบต่อไปต้องไม่พลาดว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดิม โอ้โอ้ใครไล่คาถาเลยวะ ฟีนิกซ์คุณ
มันงงอยู่เนี่ย
ชัดไป เฮ้ยด่าทำไม ฟีนิกซ์ รู้นะว่าคนไทยอ่ะ คิดดีเอ็ด
go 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 ฟีนิกซ์วิ่ง
ว้าวฟีนิกซ์
โอ้ no ฟีนิกซ์
โว้ฟีนิกซ์
ฟีนิกซ์กา ฟีนิกซ์
これはフィニックちゃん
เออฟีนิกซ์จังอย่าไปเด้อ
อย่าไปรู้ฟีนิกซ์จัง ฟีนิกซ์ครึ่ง
พี่
ไม่เป็นไร No you lie โอ้มันเปิดพัดลมไอ้อยู่ข้างบน
I never lie.
Thank you bro
ข้างบนข้างบน Last one.
รอก็ได้บอสรอได้เล่นเวลาได้
รอ
โอ้ยปิดพัดลมก่อนเพื่อน
อย่ามา
อะไรวะ อะไรนะอย่าว่าจริงอะไรวะ
What you say?
You guys are very nice. I mean,
Turn off your fan please.
บ้านมันร้อนขนาดนั้นเลย
My friend say
Hurricane.
No. My friend say hi to you.
You amazing.
ไม่ได้ครึ่งไม่ได้ก็ได้ยื
อย่าไปตีฟีนิกซ์คือ อย่าไปรู้
อย่าไปโดน
ไม่ทันแล้วเนี้ย
อย่าไปเลยคุณเลย
เอาเนอะอย่าไปโดน
ฟีนิกซ์คือ
ไม่ได้ครึ่ง งงแล้วเนี่ย
มันไม่ปิดพัดลมเว้ยกูเลยไม่ฟังฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
You guys are
อะไรวะ
What? Please turn off your fan bro. I can hurt you.
Hurricane คุง
You are hurricane คุง โอ้โห hurricane
Seems like
โอ้ยไม่เข้าใจ ฟังไม่รู้เรื่อง เข้าเอง เฮ้ยฟีนิกซ์เข้าแล้วว่ะ
ระเบิดไปแน่นอน
เฮ้ย เฮอริเคน สวยงาม มีไหมเฮ้ยพวกมึงเข้ามาดิอ๋อแม่งแสบปาก
โอ้โห หมด
พี่โดแม่พี่โดมีหมดเลย
พี่แป๊ะจับ
ช่วยกู ที ว้าว
เล่นเจ็บมากเล่นเจ็บมาก
ขอได้ขอได้ขอได้โดนัทขอได้เอ็ดอันหนึ่งเอ็ดอันหนึ่งของกู
Nice one race, nice one.
Turn off your fan. Thank you.
Don't die, don't die.
อย่าตายอย่าตายมันบอกโอเครอบนี้กูฟังรู้เรื่องเฮ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วโอ้ทำได้จังไดนี่
I know, I know, I like hurricane.
มึงก็ไม่ปิดพัดลมมึงจริงๆนะ
Nice one, nice
Why are you hurricane bro?
Hurricane คือ
มันมาแล้ว
I like hurricane.
ปุ้งเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นตะทำไงดีตะทำไงดีทำไงดีทำไงดีตะทำไงดี
Oh my god, you aim.
ฉันจะทำกูเองกูเองกูเองพวกมึงเชื่อใจกูเชื่อใจกูเชื่อใจกูไม่ออก
Play like this.
เอ็ดแล้วแหละเอ็ดแล้วแหละ
We will never win.
แล้วมันก็ไม่ออกมาให้กูยิงอะมึงดูวะ
มันรอ
มาแล้วมาแล้ว
Nice one, nice one.
โอ้
บ้านขอเวนโด
Wait ah, let me try hard now. What they say? Try hard.
ปิดพายุนั้นทีฟีนิกซ์ปิดพายุสักทีปิดได้ไหมวันนี้
Just wait, you know. Just wait.
Yes, we can turn off that fan.
Let me go, let me go. Wait, he has off. Can one tap you and
ระวังมิดระวังมิดมิดออฟมิดออฟมิดบีออฟ
I told you already.
มันด่ามึงโดนนะ
Oh, don't die, don't die.
ข้างบนอ่ะโดน
โอ้ยช่วยด้วย
Careful, let me like.
โอ้ยกูฟังไม่รู้เรื่องกูด
Hurricane
มันบอกว่าทำไมพวกมึงตายกันหมดวะรอมันแฟงก่อนวะ
What do you want? I left hurricane, you know.
ชอบเฮอริเคนเฉย
มันบอกว่ามึงต้องการอะไรวะกูชอบเฮอริเคนแบบเนี้ย
บอสมาบอส
Nobody, nobody,
โอ้ยโอ้ยเฮอริเคนอยู่ในหัวใจ
ช่วยกูด้วย Help me please
ใจเย็นใจเย็นกูไม่ทัน
อันติแล้วก็ซี
เอ้ยมันเหมือนมันลงโอ้โห
Keep fighting, Phoenix. You can do it, bro. You can, bro. You amazing.
30 seconds left.
โอ้โหแฟสนาตัวเองไปแล้วหนึ่งดอก แฟสนาอีกดอกหนึ่งเออเย่สุดยอด pro player
Pro player
ในเกมบอย เอารูปทีมอู้ ไม่ไหวแล้ว
นอนดีกว่า
เป็นตาที่โคตรฮาเลยเออไปนอนแล้วไอ้สัตว์
เจอ
เข้าไปที่เสิร์ชดีกว่า
กูควรเลิกแล้วไปเล่น
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีทุกคนเจอกันครับ
เข้าไปที่เสิร์ชแป๊บ
วันนี้สวัสดีครับ